ทำอะไรอยู่ครับ
หาข้อมูลอยู่ค่ะ
ข้อมูลในไหนครับ
ใน BookzAi ค่ะ
แล้ว BookzAi มันคืออะไรครับ
อ๋อ BookzAi นะคะ คือฟังก์ชันนะคะของแอปพลิเคชัน NZChat นะคะ เป็นเปรียบเสมือนผู้ช่วยส่วนตัวของเรานะคะ ที่ไม่ว่าเราจะอยากรู้อะไรนะคะ เราก็พิมพ์ถาม BookzAi ได้เลยนะคะ อย่างเช่น วันนี้นะคะเรามาเที่ยวกันที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็ถามไปนะคะว่าที่เที่ยวสุโขทัยเนี่ยมีอะไรบ้าง น้องก็นี่นะคะขึ้นมาให้เรานะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ เราก็เลือกไปเที่ยวตามที่ BookzAi บอกได้เลยนะคะ และใครนะคะที่อยากจะมีผู้ช่วยคนใหม่นะคะสำหรับการหาข้อมูลดีๆ แบบนี้นะคะ รวดเร็วสะดวกใช้งานง่ายนะคะ BookzAi นะคะคือฟังก์ชันที่ดีที่แนะนำเลยนะคะของแอปพลิเคชัน NZChat นะคะ อย่าลืมนะคะ อยากมีผู้ช่วยดีๆนะคะ ไปโหลดมาใช้นะคะ ใช้งานดีมากนะคะ